เราสองคนจะไปเรียนอะไรจะไปทำอะไรก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจแล้วก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะรู้สึกมาว่าหน้าฝั่งนี้มัน
อันนี้ ใช่
ใช่
สวยขึ้น
หน้ามันสวยขึ้น
ลิฟขึ้นเลย
มันมีความลิฟต์เนี่ยแบบตาเตออะไรแบบ
ใช่ ดีขึ้นทันทีใช่
ดีขึ้น ตาโตขึ้นมาออกมา
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
มาลิซ่ากังนัมคลินิกนะคะ
ก็คือวันนี้เราจะมาเป็นหมอลิซ่าในรูปแบบบทบาทใหม่
ใช่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของการที่จะเข้ามาเป็นหมอความงามกังนัมคลินิกค่ะ
เขาเรียกว่า Road to หมอความงามเลยใช่ไหมคะ
ใช่ Road to หมอความงามกังนัมคลินิก อันนี้คือเป็นหมอความงามนะไม่ใช่เป็นผู้บริหารเป็นหมอความงาม
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรคะคุณหมอ
ก็วันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมา ทางบริษัทของทางจูวีเดิมค่ะเขาก็มา train หมอฉีดงานผิว
วันนี้คุณหมอไม่ได้มาคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ได้มาคนเดียวมีเพื่อนมาด้วย <laughs> เป็นหมอ
ว่า ใครคะไหนเชิญเข้ามาหน่อย
น้องหมอพรีม
เอ๊
ค่ะ
หมอพีมวันนี้เราจะมาเรียนของผลิตภัณฑ์อะไรคะคุณหมอ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนผลิตภัณฑ์โมไลท์ค่ะของจูวีเดิมกันนะคะ
ก็คือเป็น
เห็น
filler งานผิว
ใช่ filler ที่ทำให้ผิวเราฟูขึ้นค่ะ
ที่เขาบอกตัวนี้คือ
เลิศ
กำลังจะ famous ละ
ใช
ใช่ใช่แต่คือไม่รู้
่
famous หรือเปล่าแต่ว่าผลลัพธ์ดีมากแน่นอน ลูกค้าชอบแน่นอน เพราะหมอยังชอบมากเลย ทุกผลิตภัณฑ์ใหม่อะค่ะ เราจะต้องมีการเรียนเราก็ต้องมาแบบมีการมาฝึกอบรมอะค่ะ มันไม่ใช่ว่าเราฉีดเป็นแล้วเราจะฉีดเป็นได้ทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าแต่ละผลิตภัณฑ์มันไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาเรียนทุกผลิตภัณฑ์
วันนี้ก็คือก็เลยมาในธีมสีผลิตภัณฑ์เลย
ใช
ใช่สีโม่ไล
โมไลท์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราสองคนจะไปเรียนอะไรจะไปทำอะไรก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจแล้วก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ
วันนี้ก็อยู่ที่กังนัมคลินิกสาขาสยามสแควร์นะคะ มาด้วยธีมโวไลท์
จูวีเดอร์โวไลท์ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณหมอ
มาเรียน
มาเรียนคือต้องเต็มขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องเต็มมาก
ใช่ก็คือก็ให้เกียรติ product เพราะว่าเราเป็นหมอความงามเนาะเวลาที่มี product ไหนออกใหม่อย่างเงี้ยแล้วเรามาเรียนก็อยากจะใส่ชุดให้มันเป็นธีมเข้ากับ product เวลาที่ product ออกมาใหม่อะเราจะต้องมาเรียนการฉีดด้วยเทคนิคของ product นั้นๆ คือไม่ใช่ว่าแบบว่าเรียนแล้วก็ไม่อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยความที่องค์กรเราอะสมมุติว่าเรามี product ใหม่เราก็จะจัด session ให้เด็กๆอะได้มาเรียนว่า product เนี้ยจะฉีดยังไงให้ถูกต้องเพื่อลูกค้าไม่ใช่ฉีดตามเทคนิคตัวเองทุกอย่างเหมือนกันทั้งโลกล่าไม่ได้
ค่ะตัวโวไลท์นะคะก็เป็น filler ที่ทำมาเพื่อฉีดผิวโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำให้หน้าเราฟู แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากขึ้นมากกว่าตัวอื่นๆ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับเยอะมากเลยค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าวันนี้คือเรียนกันคือเราต้องผัดกันฉีดด้วยยังไงครับคุณหมอ
ใช่ก็คือปกติอะค่ะที่คลินิกเราอะค่ะนอกจากเราเรียนอะเราก็อยากจะต้องให้หมออะเป็น
ใช่
subject ก็คือให้หมอได้ลอง product เองด้วยคือถ้าเกิดมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรมากมายอย่างเงี้ยเราก็จะอยากให้สลับกันฉีดแล้วก็สลับกันลอง product เพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเรารู้สึกยังไงแล้วมันเห็นผลยังไงเพราะว่าคือทุกที่อะเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่ต่างกันเราอธิบายได้เป็นคำพูดแต่ว่าในเรื่องของผลลัพธ์อะมันไม่เหมือนกับเราโดนเองลองเองแล้วเราก็จะเทียบเองได้เราก็จะบอกลูกค้าในแง่ของความรู้สึกว่าเหมือนเราก็คือลูกค้าคนนึงเหมือนกัน
อืมก็คือเป็นตัวแทนลูกค้าก่อนเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
อันนี้คือเราทำกับทุก product นะครับคุณหมอว่า
ทุก product
Product
คือเราก็ต้องลองก่อนคือเป็นหนู
ทุก product
ใช
ทดลองก่อน
ที่อื่นไม่รู้แต่กังนัมคลินิกทำทุก
่
product แล้วก็แพทย์ใช่หมอทุกคนลองหมดส่วนใหญ่ทุกคนเขาก็จะ
ใช่หมอทุกคนลองหมด อืม
มาลองก็คือมีเราจะมีราคาสวัสดิการแพทย์นะคะก็คือจะ ทำแบบในราคาชิดทุนเลยแล้วก็ให้แพทย์ซื้อ product แล้วก็มาฉีดลองกันเองเพื่อให้หนึ่งแพทย์สวยด้วยก็จะได้อยู่กับเราก็จะได้ยิ่งสวยไปด้วยแล้วก็เวลาเขารู้ product เขาก็จะได้ทดลองได้ประมาณนั้นบอกลูกค้าได้ค่ะจริงๆอ่ะอันนี้พูดถึงตัวโวไลเนาะคือตอนนี้
อืม
product filler ผิวที่ดังมากระแสมาแรงอะค่ะของประเทศณตอนนี้ถ้าหมอจะพูดตรงๆเลยก็จะมีอยู่2ตัวที่ทุกคนก็จะรู้จักเป็นสีเขียวธีมนี้เลยก็คือจะเป็น Belotero Revive นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นค่ายของกลุ่ม Belotero แล้วก็จะเป็นกลุ่มของ จูวีเดิร์มก็จะเป็นโวไลซึ่งทางคลินิกเราอ่ะมีทั้ง2ตัวแต่ว่าหลักการของ2ตัวนี้มันจะต่างกันให้ลูกค้าจำง่ายๆนะคะก็คือตัวโวไลอ่ะคือการที่น่าจะ อิ่มเต็มมันก็ควรจะต้องมีแบบ คอลลาเจนมันก็จะทำให้ผิวแบบมันไม่หย่อนคล้อยแล้วอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ แบบมันวาวๆเงาเงาอิ่มน้ำมันคือกลุ่มกลีเซอรอลกลีเซอรอลอ่ะจะเป็นสารที่ใช้อุ้มน้ำทำให้เหมือนแบบเรากินน้ำวันละ10 ลิตรนอนวันละ10 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันคือผิวที่สุขภาพดีแบบนั้น ซึ่งตัวของ Revive อะค่ะ Belotero Revive ที่ดังๆอะค่ะที่เกรซกาญจน์เกล้าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็คือมันจะเป็น filler งานผิวบวกกับกลีเซอรอลฉีดไปเลย ทุกอย่างจะเหมือนกับตัวโบไลท์แต่ของตัวโบไลท์อ่ะจะมีเทคโนโลยีคือจูวีเดิมทุกคนรู้อยู่แล้วแบบแบรนด์ดังปรับรูปหน้าเบอร์หนึ่งราคาแพงสุดอยู่ได้นานสุดทุกคนชอบแล้วอันนี้มันเป็นงานผิวของเขาแล้วก็ในของเขาเนี่ยคือจะมี paper ที่หมอไปเรียนมาต่างๆอะค่ะซึ่งเขาก็จัดงานไปแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวที่มี paper ชัดเจนมีการทดลองแบบฉีดร่องแขนจริงๆแล้วเอามาวิจัยจริงๆพบว่าร่างกายมีการผลิต aquaporin 3 aquaporin มันแปลว่า aqua แปลว่าน้ำอ่ะก็คือเป็นโมเลกุลที่จะสามารถผลิตกลีเซอรอลได้เองตามธรรมชาติก็จะเป็นสีเขียวธีมทั้งหมดของเราค่ะมันก็คือมันเป็นสีเขียวน้ำทะเลอ่ะมันเป็นสีเขียวที่มันบ่งบอกถึงน้ำอ่ะหน้าที่มันแบบที่มันสุขภาพดีอย่างที่บอกอ่ะออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วกินน้ำวันละหลายๆลิตรซึ่งหมอก็ทำแต่ว่าวัยมันก็โรยราเนาะมันก็ <laughs> ไม่สามารถจะแบบหน้าเด็กเหมือนทารกได้เราก็อยากจะหน้าเด็กแบบหน้าอิ่มน้ำเนี่ยมันก็ควรจะต้องมี aquaporin 3 ในหน้าเยอะๆ
อันนี้เป็นตัวช่วยของเรานะคะ
ใช่ อันนี้ก็แปะยาชาเรียบร้อยนะคะก็คือวันนี้ก็พร้อมนะที่จะแบบทดลองด้วยแล้วก็ได้ฉีดด้วยนะคะ
คือเราต้องแปะไปด้วยแล้วก็เรียนด้วยนะครับคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะได้แบบพอถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชาพอดี นี่ก็เราสองคนก็พร้อมที่จะเข้าไปเรียนแล้วนะคะในเรื่องของการฉีด
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเรียนกันเลยค่ะ
เย้ เนี่ยให้ดูดิมันจะสวยขึ้นมันจะรู้สึกหน้าฝั่งเนี้ยมันสวยขึ้นอ่ะ
<laughs> ก็คือหน้าข้างขวาค่ะก็คือจะยกขึ้นด้วยอันเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมมันดูสวยขึ้นมันดูมันมีความปรับรูปหน้านิดนึงเห็นปะ
ใช่ ปรับรูปหน้านิดนึง
รู้สึกมาว่าหน้าฝั่งนี้มันสวยขึ้น
ใช่หน้ามันสวยขึ้น
ขึ้นเลย
มันมีความลิฟต์เนี่ยแบบตาเตออะไรแบบ
ใช่ ดีขึ้นทันทีใช่
ดีขึ้น
เอา เห็นผลเวอร์เนี่ย
เห็นผลเวอร์
แล้วราคาก็น่ารักเนี่ยดูดิไม่ต้องปรับรูปหน้าเลยดิสวยขึ้นเลยดิตาโตขึ้นมาออกมาตาโตขึ้นมาออกมา
ทุกนาทีที่เคยสั มผัส โอ้
ค่ะก็เดี๋ยวต่อไปหมอก็จะมาเรียนฉีดนะก็ตื่นเต้นเหมือนกันใช่ชีวิตแบบว่ามีแต่ทำคนป่วย
เป็นคิวหมอแล้ว ใช่ปกติคือเตียงนี้คือจะเป็นเตียงคนไข้เป็นมะเร็งคนไข้เป็นลำไส้อะไรอย่างนี้
ใช่ จะแทงคอแทงอะไรอันนี้เราจะมาฉีดหน้าก็แปลกๆเหมือนกันโอเคได้ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้ว
อ่า
เป็นเกียรติมากค่ะ
อ๋อเราก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเดี๋ยวต่อไปอะค่ะสักประมาณเดือนหน้าเนี่ยเพราะว่าก็คือจริงๆเดือนนี้เราติดต่อใช้ถุงมือ sterile ให้คนไข้ทุกเคสซึ่งน่าจะเป็นคลินิกแรกๆที่ลงทุนใช้ถุงมือ sterile ให้คนไข้ใน filler ที่เป็น filler ทุกเคสจริงๆค่ะ สังเกตพริมก็ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บจริงค่ะไม่เจ็บจริงไม่เจ็บไม่เจ็บเลยอะ ชิลมาก
เชื่อแล้วไม่เจ็บจริง
ก็ฉีดครบแล้วทั้งคู่
เป็นไงบ้างครับคุณหมอ
เป็นทั้งหมอเป็นทั้งคนไข้นี่นะก็อยากจะแนะนำเนาะ2เข็ม1กล่องมี2เข็มนะคะราคาน่ารักน่ารักของลูกค้ากังนัมคลินิกเพราะว่าจริงๆหมออยากให้ทุกคน ที่มาทำงานผิวกับเราอ่ะอย่าแบบดูแค่กลุ่ม Dior Chanel กลุ่มหน้าใสของเราอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบหน้าใส ทั่วๆไปหน้าฉ่ำวาวอะไรเงี้ยคืออยากให้ทุกคนมีพื้นฐานผิวที่ดีแล้วก็ มีในการที่จะแบบอยู่ได้ 6-9 เดือนแล้วก็มีการสร้างคอลลาเจนโดยธรรมชาติที่มากขึ้นการสร้างกลีเซอรอลการสร้างอะไรต่างๆให้มากขึ้นให้ทุกคนเป็นแบบสาวกังนัมผิวดีกันทุกคนอะไรเงี้ยก็คือยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่า product เข้ามาแล้วหมอดูต้นทุนดูอะไรอ่ะเราก็สามารถทำราคาให้มันน่ารักได้แล้วก็ขายในกลุ่ม mass แล้วก็พวกเราสามารถที่จะ repeat ซื้อกันอ่ะก็จะเอาเข้ากังนัมคลินิกไม่ได้ตั้งใจขายครั้งเดียวเอารวยนะคะคือตั้งใจให้ทุกคนได้สวย <laughs> ก็ไว้ใจกังนัมคลินิกเหมือนเดิม
ให้หมอพูดถึงผลลัพธ์กันหน่อยแต่ละคนความชื่นชอบยังไงกับตัวนี้
เอาพิมพ์ก่อนก็ได้
ได้ค่ะปกติงานผิวนะคะเราก็จะได้แค่แบบผิวโกผิวฉ่ำวาวแต่ว่าอันเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเหมือนแบบแก้มห้อยๆตรงเนี้ยของเรามันลิฟต์ขึ้นไปได้ด้วยก็คือมีคุณสมบัติในการเป็น
ผิว
filler ด้วยในการปรับรูปหน้าได้ค่ะ
หมอลีล่ะคะรู้สึกไง
เท่าที่ดูงานผิวทั้งหมดเลยนะก็คือแบบเราก็จะได้เข้าใจว่าผิวคือได้แค่ผิวอะซึ่งหมอก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันแม้กระทั่งเป็นหมอเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่ต่อให้ยังไม่ได้ดังนะตอนนี้แต่ว่าประทับใจคือหน้ามันแบบมันดูเหมือนปรับรูปหน้ามาด้วยอะคือหมอจะมีปัญหาเนี่ยแก้มห้อยตรงเนี้ยมันห้อยลงมาเลยเพราะว่าเราแบบไม่ได้นอนอะแต่ว่าตอนนี้ได้นอนแล้วนะกำลังจะได้นอนแล้วแต่ว่าก็คือแบบพอฉีดตัวเนี้ยคืองานผิวเดี๋ยวว่ากันอีกอาทิตย์นึงแต่ว่าที่แน่ๆคือมันยกขึ้นมาแล้วแล้วมันรู้สึกเหมือนเราแบบ แบบนอนหลับเพียงพอกินน้ำวันละแบบ2ลิตร3ลิตรทุกวันอย่างเงี้ยมันกลายเป็นคนสุขภาพดีมาก
น่าจะไม่ได้กินน่าจะอาบด้วยอันเนี้ยเพราะมันฉ่ำ <laughs> น่าจะไปอาบเลย
ใช่ <laughs> ทั้งกินสัก10 ลิตรประมาณนั้น
เดี๋ยวเข้ามากังนัมก็คือราคาน่ารักแน่นอน
น่ารักใช่ราคาน่ารักเพราะว่าเราขาย mass เราไม่ได้ขายแบบเราอยากให้ทุกคนได้ทำทุก6เดือน9เดือน repeat เป็นเรื่องปกติเป็นแบบอะไรที่ทำทุก6ถึง9เดือนน่ะหมายถึงว่าทำแบบไม่ใช่หมอสั่งให้ทำแต่ว่าเป็นการที่เราตัดสินใจเองว่าเฮ้ยมันดีมันเห็นผลแล้วก็จะได้มาทำเรื่อยๆมาทำเรื่อยๆเพราะว่างานผิวอย่างที่บอกว่า Pico เราก็ขายดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของหน้าใส Chanel Dior อะไรอย่างเงี้ยที่กำลังจะเข้ามาเราก็ขายดี Pink Venom เราก็มีแต่ว่าไอสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานผิวอะที่อยากให้ทุกคนแบบได้มีพื้นฐานที่ดีเนี่ยเราก็อยู่กับเราไปนานๆเป็นปีอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้ในราคาที่มันจับต้องได้เพราะว่าณจุดเนี้ยท้องตลาดอะไอจุดที่มันเป็นพื้นฐานผิวอะค่ะส่วนใหญ่ก็ 25,000 ขั้นต่ำจะต้องมี 6-9 เดือนเนี่ย 25,000 ไออันที่ถูกกว่านั้นอยู่ได้ไม่ถึงเดือน
ก็คือหลังจากคลิปนี้ไปคือ mass แน่ตัวนี้
ต้อง mass ใช่
famous
famous หรือเปล่าไม่รู้35 สาขามันต้องขายได้
อ่า <laughs> โอเคเดี๋ยวให้หมอฝากหน่อยเส้นทางสู่หมอความงามเราจะมาเป็นหมอความงามเต็มตัวแล้ว
ใช่ ใช่ยังเหลือนึง
เหลือสอบนิดหน่อย
เหลือสอบนิดหน่อยก็ยังไงก็อย่างฝากทุกคนนะคะก็คือหมอก็พบกับหมอในบทบาทใหม่เนาะก็อาจจะกลับมาสู่เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นหมอความงามนะคะหมอเมดก็ไม่ทิ้งถ้าเกิดสมมติว่าเขายังแบบมีจุดให้กลับไปช่วยในจุดที่ไม่ให้เราแบบทำงานวันหนึ่ง
แล้ว road to
80-90 ชั่วโมงก็จะกลับไปช่วยเหมือนเดิมเพราะว่ายังคิดถึงคนไข้อยู่ <laughs> คิดถึงป้าๆอยู่ไม่เป็นความงามอย่างเดียวแบบต้องมีสิ่งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงคนไข้
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมคุณหมอแบบจากหมอเมดมาเป็นหมอความงาม
มันหมอมองว่าเมดมันเติมเต็มจิตวิญญาณความเป็นแพทย์ด้วยอะค่ะยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้โดนทำงานอาทิตย์หนึ่ง80 ชั่วโมงอะหมอก็อยากมี part หนึ่งแบบที่จะไปตรวจเมดให้ฟรีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอชอบคือรู้สึกว่ามันได้ช่วยผู้คนแต่อันเนี้ยมันคือช่วยคุณภาพชีวิตอันนั้นมันช่วยชีวิตอันเนี้ยคือช่วยคุณภาพชีวิตคือถ้าเกิดเราเป็นแพทย์แล้วเราแบบได้ทำทั้งสองอย่างมันก็มีความสุขแต่ว่าเราก็ในอนาคตอย่างเงี้ยคืออนาคตถ้าเกิดสมมติว่าหมอมาทำกังนัมความงามอย่างเงี้ยหมอก็อยากจะให้น้องๆอ่ะได้ไปมี
อืม
part หนึ่งเป็นหมอกังนัมไปตรวจโรคอะไรเงี้ยก็หมายถึงว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอนาคตก็อาจจะมีได้จริงๆถ้าเกิดเขาให้เราสามารถไป work life balance แล้วก็ให้เราไปช่วยอะไรบางสิ่งอย่างก็ยินดีมากๆ <laughs> อย่างน้อยแม้ว่าเราจะเป็นหมอความงามเราก็ดูแลคุณภาพชีวิตเนาะก็คือหมายถึงว่าเราเป็นหมอความงามดูแลคุณภาพชีวิตแต่ว่าในจุดที่เราทั้งคู่และทุกคนในองค์กรเราเลือกทางเดินตรงนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ในผลิตภัณฑ์ต่างๆก็คือต้องการที่จะให้มันเห็นผลถูกอย.แล้วก็ให้ยาจริงๆไม่มีผสมปลอมปนทำด้วยหลักของจรรยาบรรณแพทย์ที่ถูกต้องค่ะยังไงก็รับแบบอยากจะให้ทุกคนนะคะที่ไว้ใจกับทางกังนัมคลินิกไว้ใจกับทีมแพทย์กังนัมคลินิกที่เราก็พัฒนา อย่างไม่หยุดยั้งล่าสุดก็มีไปเรียนที่เกาหลีเพิ่มปีนี้อีก 6 คนนะคะ ก็คือจะมีพัฒนาองค์กรแพทย์เราไปเรื่อยๆก็อยากจะให้แบบฝากทุกคนไว้นะคะ ในการให้เราดูแลหน้านะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามกังนัมคลินิกหมายถึงว่า YouTube กังนัมคลินิกนะคะ ก็ ครั้งหน้าหมอจะพาไปที่ไหนก็รอดูกันนะคะ แล้วก็อยากจะให้กดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube กังนัมคลินิกนะคะ ไม่ต้องดูทุกคลิปก็ได้ดูเฉพาะคลิปที่ product ที่ตัวเองสนใจก็ได้นะคะ แต่ถ้าดูทุกคลิปก็จะดีใจมาก
ต้องดูทุกคลิปค่ะ
production บอกไม่ได้ต้องดูทุกคลิป
ต้องดูทุกคลิปค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย